ตอนนี้นะคะ baby นาตาชากินนมเสร็จไปหนึ่งเต้ากับอีกหนึ่งออนใช่ไหมคะ แต่ที่เป็นคนป้อนเมื่อกี้ด้วยน่ารักที่สุดเลย กำลังเหลืออีกหนึ่งเต้าตอนนี้ระหว่างทางหนูกำลังจะเลอนะคะ เชียร์หนูหน่อยนะ ว่าหนูจะเลอไหวไหมจะออกไหมคะ หนูสวยจังเลย
แม่อยู่นี่ค่ะ
น่ารัก
แม่รอเตรียมพร้อมอยู่ค่ะ
โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้โหแสงเข้ามาสวยเลยค่ะอุ้ย
อุ้ยเลย
เลอแล้ว
เก่ง
โอ้ยเลยยังสวยเลยนะ ใช่ใช่ โอเค
เก่งมากเลยค่ะ
โอเคนะคะคนสวยของ daddy
เก่งมา
โอ้
ก
น่ารัก baby
เก่งที่สุดเลยค่ะ